มดเทพพร้อมรบในงบประหยัดนะคะ นี่จัดให้แล้วนะคะ กับลูกค้าที่มองหาชุดจิ๋วจิ๋ว V b a t N ปะทะกับรอก OKUMA แขนคู่อาราลิสนะคะ จัดโปรสุดคุ้มนะคะ ให้แค่ลูกค้าประจำของร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 เท่านั้นนะคะ ชุดนี้บอกเลยว่าเจ๋งโคตรนะคะ วันนี้หน้าร้านขายไป 20กว่าชุดแล้วนะคะ เหลืออยู่อีกเต็มที่เนี่ยประมาณ 10 ชุดสุดท้ายคันก็จะหมดแล้วนะคะ เป็นคันกาไฟปลาย solid carbon นะคะปลาย solid carbon ความยาวเนี่ยพิเศษมากๆนะ เก็บแล้วเหลือเท่านี้นะคะ เก็บแล้วเหลือแค่นี้นะคะ 138 หรือ 4.6 ฟุตเท่านั้นนะคะ 4.6 ฟุต เป็นคัน 2 ท่อนปลาย solid carbon นะคะ ถอดได้เก็บได้พกง่ายดีไซน์แจ่มนะคะ ประกบคู่กับรอก OKUMA เอลาลิสนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนสแตนเลส3+1 ตลับนะคะ เกียร์อยู่ที่ 4.8 นะคะ น้ำหนักเบรกสูงถึง น้ำหนักรอกสูง น้ำหนักรอกอยู่แค่ 218 กรัมนะคะ แล้วก็เบรกสูงถึง 5 กิโลนะคะ จัดชุดโปรนะคะ แถมสายเอ็นเจแปนให้ ตกสปิว ตกหมึก ตกกระพงเล็กนะคะ เอาไว้ดีดเหยื่อจิ๋วๆเนี่ย ยืนข้างทางตกปลาชงปลาช่อนเนี่ยมันมาก ตกกระสูบมันมากนะชุดนี้หนูบอกเลย พกง่ายนะคะ ไปถึงเหน็บหลังไม่ได้เลยมาพร้อมกับแขนคู่นะคะ ของ OKUMA ตัวใหม่สวยมากๆนะคะ จัดโปรครบชุดพร้อมส่งอยู่ที่ 1,790 บาท แถมสายเอ็นเจแปน6หรือ 8 ปอนด์ให้ด้วยเลยละกันนะ ใครที่มองหาชุด จิ๋วๆพกง่ายๆ ราคาประหยัดจัดชุดนี้ได้เลยจ้า